ทำวัดไล่พระสวดวนแล้วเรามีกิจจะต้องทำต่อไปอีกที่เราทั้งหลายได้บำเพ็ญมาทุกวันทุกวันเสมอมากิจนั้นคือการปฏิบัติจิตภาวนาเราทราบอยู่แล้วว่าการภาวนานี่ เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผู้ติดต้องการสติต้องการปัญญาเพื่อเป็นเครื่องรักษาตัวของเรามีสติปัญญาเท่านั้นเป็นเครื่องรักษาจิตใจไว้ได้สิ่งอื่นไม่สามารถรักษาได้เพราะฉะนั้นสติปัญญาที่จะเกิดขึ้นได้เราต้องฝึกเราต้องอบรมต้องปฏิบัติ เพราะสติปัญญานั้นนำมาซึ่งความสุขทุกคนต้องการแต่ความสุขแต่ที่จะรักษาการปฏิบัติให้ความสุขที่เราต้องการนั้นให้เกิดมีขึ้นในตัวของเราหรือมีประจําตัวของเราเรามืกไม่เข้าใจจึงแสวงหาความสุข ด้วยการหาด้วยการแสวงหาผิดบ้างถูกบ้างได้บ้างเสียบ้างหาไปหามาหาที่จะเอาเป็นหลักแน่นอนไม่ได้คิดว่าสิ่งนั้นจะได้ความสุขเมื่อถึงแล้ว ความสุขที่เราตั้งใจนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นไม่มองเห็นความสุขตรงไหนแล้วก็มองไปอีกหาไปอีกอยู่อย่างนั้นตั้งแต่เล็กจนใหญ่จนถึงชีวิตหาไม่แต่สลายไปก็ยังไม่มีใครได้ความสุขด้วยวิธีหายอย่างนั้นให้เพียงพอเป็ดความเศร้าตา เพราะฉะนั้นการหาวิธีนี้องค์สมเด็จพระจินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์ก็ได้หามาแล้วได้ประสบความล่มเหลวมาแต่มากต่อมากไม่มีอะไรแน่นอนจริงจังในความสุขแบบโลกโลกก็ดูโลกไหนประเทศไหนที่มีความสุขอันสงบถึงแม้จะมีการศึกษาสูง เคยเรียกกันว่าอาริยะประเทศอริยะชนผู้ที่ได้ศึกษามีความรู้สูงเต็มตั้งกันเองเอาชื่อของอริยะมาตั้งหาได้รู้ว่าคำว่าอริยะหมายว่าความมาอย่างไรบุคคลเช่นใดจึงสมควรเรียกว่าอริยะได้คำว่าอริยะนั่นเป็นผู้ไม่มีศัตรูเป็นผู้ไม่มีข้าตึก ภายในจิตใจประเทศไหนไม่มีศัตรูประเทศไหนไม่มีตำร,ร,รวจไม่มีทหารไม่สร้างอาวุธยุทธภัณฑ์เพื่อทำลายกัรเบียเดเบียนชีวิตกันคมเหงกันนะจะเป็นอริยะชนหรืออริยะบัณฑิตนักปราถูกต้องตธรรมไม่ได้เป็นก็เป็นได้แบบโลกโลกเท่านั้น ่วนจะเป็นอริยะถูกต้องตามธรรมในในนี้จะต้องเป็นผู้แก้ไขจิตใจของตัวเองอย่าให้มีค่าสึกเกิดบังเกิดขึ้นในจิตใจค่าสึกนั่นคืออะไรค่าสึกนั่นท่านเรียกตามภาษาดั้งเดิมว่ากิเลสซึ่งเป็นอารมณ์ชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในจิตใจ ที่จูงใจให้กระทําสิ่งต่างๆที่เป็นเหตุให้เกิดโทษเกิดภัยขึ้นมาในแก่ผู้กระทําให้กระทบกระเทือนกันให้เบียดเบียนกันให้ทะเลาะวิวาทกันให้แก่งแย่กันไม่ไหวเนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันสิ่งอย่างนี้มีอยู่ในโลกตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคย จุดจางจากโลกไม่เคยหายไปจากโลกเป็นธรรมส่วนหนึ่งเป็นของจริงอย่างกระเสิร์ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ค้นพบแล้วสอนพวกเราให้เรามองดูโลกอันเป็นความจริงที่ท่านเรียกว่าสังขารทังหลารไม่เที่ยงสังขารเราไม่ได้มองดูแต่ เฉพาะร่างกายของเราแม้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นสังขารประเภทไหนที่มันเกิดขึ้นแล้วล้วนจะเปลี่ยนแปลงกันทั้งนั้นแม้แต่ความสุขความทุกข์หยดหลักยดสรรเสรทุกอย่างก็ตามไม่มีอะไรที่รังยั่งยืนพอสมควรที่เราจะมั่นถือมั่นว่าเราได้่แตสิ่งที่ มีความอบอุ่นในจิตใจของเราไม่มีเลยถ้าเราดูตามความจริงแต่ถ้าหากเราดูที่กิริยาที่มันเปลี่ยนแปลงที่เราต่อสู้ได้มาสืบต่อนเนองกันตามรำดับที่ผ่านไปผ่านไปเสียนไปต้องการใหม่ก็ต้องดิ้นรนหาไม่อีกหมดไปก็ดิ้นรนทำหาไม่อีก ต่อสู้อยู่อย่างนั้นตลอดเวลาการต่อสู้การกระทำเหล่านั้นเราถือโดยสว่าเป็นความสุขอเป็นไม่มีความทุกข์เพราะเป็นเครื่องปกปิดเพราะมันติดเสียแล้วไม่ว่าสิ่งใดเมื่อเราหลงเราติดสิ่งเหล่านั้นถึงแม้ว่าจะทุกข์เท่าไหร่ก็เหมอจะมีความสุขขาดไม่ได้เลย เหมือนกับคนติดยาเสพติดยาเสพติดถ้าเราคนที่ไม่เคยติดหรือไม่เคยนิ่ไม่หลงหน่ะตั้งใจลองดูน่ะไม่มีรสอะไรอร่อยเลยแม้เจ่บุร่ก็เหมือนกันหรือเล่าก็เหมือนกันทุกอย่างเมื่อเราพิจารณาอะไรแต่เมื่อมันติดแล้วมันเลิกไม่ได้ละไม่ได้กลายเป็นของดีเป็นกลายเป็นของที่ว่าเอ,อ ละไม่ได้จะต้องแสวงหาจะต้องเอามาเหมือนเล่นการพนันก็เป็นเสพติดชนิดหนึ่งวันนี้พูดเรื่องการพนันสักหน่อยเพราะว่าโลกทางหา้านในยมนักหนาจะนั่งกลางวันกัางคืนสักกี่ชั่วโมงก็ได้เล่นอยู่อย่างนั้นแหละ อดหลับอดนอนเล่นการพน,นันไม่เห็นเขาว่าทุกข์ทั้งๆทงี่ไม่ใช่เป็นเรื่องของความสุขถ้าเราพิจารณาด้วยปัญญาแ,แต่ความหลงความมัวมเาความเพลิดเพลินในสิ่งเหล่านั้นลอยมันลืมไปจนมันลืมไปเพราะเอตดนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้พินิจพิจารณาให้ละเอียด เราจะให้จิตเข้าใจว่าเห็นความทุกข์เป็นความสุขเห็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ผลที่สุดวันเดือนผ่านไปผ่านไปวัยของเราก็หมดไปหมดไปความสุขก็หมดไปหมดไปพอรู้ตัวขึ้นมาแล้วมันสายเสร็จแล้ว ค่ำียแล้วอายุมากไปแล้วจะหันทำอะไรก็ไม่มีความรู้ความฉลาดเราก็ไม่ได้อบรมฝึกฝนไว้ความดีความสงบเย็นใจความเรียบร้อยจะลึกขึ้นมาไม่มีเพราะเราไม่ได้ฝึกเราไม่ได้อบรมไม่ได้ศึกษาไว้ไม่ทราบเอาจิตไปตั้งตรงไหนไปยึดตรงไหนเป็นที่พึ่งเนี่ยมันสายเสียแล้ว เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายควรพีนิพพิจารณาตรวจตราให้ถ่องแท้โดยฐานะที่เราทั้งหลายเป็นชาวพุทธเราควรทำที่เป็นสาระเป็นประโยชน์สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ให้เกิดเป็นสิ่งพึ่งทางจิตใจของเราสิ่งน,นั้นแม้จะ จะต้องอาศัยความเพียรพยายามเราก็ควรอดทนควรเพียรพยายามเมื่อได้แล้วมันมีประโยชน์ีทุ่งได้เป็นประโยชน์อันสำคัญยิ่งเราเอาแต่สิ่งที่ง่ายง่ายแต่เดี๋ยวว่าเตงมนุษย์เราอย่างอยากสัตว์เนี่ยมันง่ายกว่านะถ้าพูดถึงสัตว์แต่มันกินก็ง่ายนอนก็ง่ายแต่เราชอบไหมแบบง่ายาย,ยางไง ไม่ต้องพูดไม่ต้องส่งไม่ต้องทําไม่ต้องเก็บไม่ต้องล้างถ้วยล้างชามลำบากเหมือนกับมน,นุษย์พอตื่นมาแล้วก็เหมือนกับสัตว์ป่าขึ้นมาแล้วก็ไปเที่ยวหากินกินออ่มแล้วก็น,นอนแต่ความสุขของเขาที่มันง่ายง่ายแบบนั้นเอมันสุดวกสบายขนาดไหนมันได้สติปัญญาขนาดไหนเราคิดดูสิ่งที่ง่ายง่ายความง่ายของมน,นุษย์ วความง่ายของศักด์ความง่ายของฟักชั้นเทวดาของเขาอีกคนละระดับมีตระนิยิ่งขึ้นไปตามระดับเพราะฉะนั้นง่ายก็ตามยากก็ตามทำคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วนํามาสั่งสอนเราทั้งหลายพระองค์ได้เลือกแล้วว่าพอดีพอเหมาะสมสติปัญญา ศรัทธาความเริ่มใสของพวกเราทั้งหลายประพฤติปฏิบัติได้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยสิ่งที่เหลือพิวิสัยพระองค์รู้แล้วเห็นแล้วแต่พระองค์ไม่นำมากล่าวพระองค์ไม่นำมาพูดเป็นจำนวนมากทีเดียวพระองค์ตรัสพระอนนท์ว่าดูก่อนอนธนรทมที่เราได้ตรัสรู้แล้วนั้นมีมากที่เรานำมาสอน เ,เป็นนยายกรสัตว์ทั้งหลายเ,าเปรียบเหมือนเม็ดทรายทั้งหมดแล้วพระองค์ก็กำเอาทรายกยกขึ้นมากำหนึ่งเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรในพัตพภีในโลกนี่งยกขึ้นมานี่ที่เราเห็นแล้วเรานำมาแสดงเลือกแล้วนำมาแสดงเหมือนกับทรายอยู่ในกำมือของเราตถาคตนี่แหละ ที่เราเห็นแล้วไม่ได้ออกมาจะนำมาแสดงนั่นเหมือนกระส่ายกระจ่อทั้งหมดนั่น mm hmm. เพราะเหตุใด mm hmm. เพราะสิ่งเหล่านั้น mm hmm. เหลือวิสัยกำลังมนุษย์ที่จะทำที่จะรู้ได้ที่จะทำได้แล้วก็ไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์ mm hmm. เป็นการเปลืองเวลาเวลารู้ได้แต่ใช้ไม่ได้เอาไมา่ใช้เกิดประโยชน์ที่ใช้จริง จะพระองค์ให้มาสอนแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นเพื่อให้เป็นที่พึ่งทางจ,จิตใจอย่างแท้จริงพระองค์จึงมาสอนให้เราทั้งหลายได้ศึกษาและปฏิบัติเพราะสิ่งที่มีอยู่ประจําโลกนั้นมันมีจังก่ไหนแต่ไรมามันมีอยู่แล้ว แต่ส่วนธรรมะเปรียบเหมือนยาที่หมอผู้ฉลาดขึ้นแต่งขึ้นเพื่อบำบัดโรคที่มีมาก่อนที่มีประจำอยู่ถ้ามีแต่โรคไม่มียาแก้คนทั้งหลายก็ได้รับทุกทรมานถึงแม้ว่าสังขารทั้งหลายจะต้องเสด็จดับแต่ก็เมื่อฐานะ ที่เราพอเะช่วยได้รักษาได้แล้วก็เยี่ยวยารักษาบำบัดโรคบางอย่างรักษาก็หายแต่โรคบางอย่างถึงจะรักษายาขนาดไหนมันก็ไม่หายมันก็ต้องตายแต่ผู้ที่รักษาแล้วหายมีชีวิตยืนอยู่ก็มีจำนวนมากชั้นใดก็ดี ทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้คคนพบเอามาเที่ยวยาโรคคือความทุกข์เดือดร้อนวุ่นวายความมัวหมองโดยความไม่สมเป็นท,ทุกข์เพราะความเกิดความแส่ความเจ็บความ,วามตายประชามสังขารแล้วยังทุกข์ในระหว่างไม่ฉลาดในการรักษากายรักษาวาจา ใช้กายของเราให้กระทบกระเทือนเป็นเวรเป็นภัยได้กลับทุกมาสู่ตัวเขาตัวเองใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์กลับเป็นเวรเป็นภัยเข้ามาทุกกลับวงจรมาสนองแก่ตัวของเราเองผู้ไม่ฉลาดในการโพดในการกระทำเ,ะเลยไม่ได้รับความสงบความสุขน่โรคชนิดนี้รักษาได้ ไม่ใช่ว่ารักษาไม่ได้เมื่อเรามาตรวจรองที่นิพพิจารณาเห็นความจริงก่อนนี้แล้วเราก็มาสํมรอมกายแต่สํารวมวายจาที่เรียกว่ารักษาศีลเมื่อเราสํารวมกายเวลาจะทําอะไรเราก็ทำแต่ทางที่ไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีใครเดือดร้อนเวลาพูดหรือพูดจะไม่มีใครเดือดร้อน เมื่อพูดไปเราเป็นต้นเหตุให้เขาเดือดร้อนเขาก็พูดแต่กลับขึ้นมาแต่โดยมากจิตใจเวลาเขาพูดไม่ดีต่อมากระเาเรา,เรา,เ,ราเราไม่เห็นโทษของตัวเองนึกว่าเขา,เาทำแต่ไม่ดีต่อเรา,เ,าเขาเป็นคนไม่ดีเสียแล้วเราไม่รู้ว่าความไม่ดีนั่นไปออกไปจากเราที่เราออกก่อนเพราะเหตุนั้นท่าน,นจึงสอนมา ให่ตรวจตราดูของเรากายของเราดูจิตใจของเราเมื่อเราเข้ามาประพฤติปฏิบัติเพื่อเราดูตัวยอย่างเมื่อเราประพฤติปฏิบัติได้นั่งก็เป็นสุขนอนก็เป็นสุขเดินไปที่ไหนก็ไม่มีเรื่องเราไม่มีศัตรูไม่มีขา้าศึกแม้แต่เรารักษาได้ แเราก็ได้ความสุขอย่างนี้ทา,ทางกายทางวายจาที่เรารักษาได้ถ้าเรามาอบรมจิตใจของเราให้ละเอียดอ่อนให้มีความอ่อนน้อมในคุณพระพุทธเจ้าอ่อนน้อมในคุณพระธรรมอ่อนน้อมในคุณพระสงฆ์เราจะมีความสุขแค่ไหนเพียงไรมีความสงบเรียบร้อยแค่ไหนเพียงไรย่อมได้ความสุขเพราะความเคารพแความ เรื่อมสายความอ่อนน้อมประพฤติปฏิบัติตามในสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้วางไว้ผู้ที่มีใจอ่อนเชื่อตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นผู้มีศรัทธาแต่ความเชื่อ่จิตายวายจากเลยเรื่อมสายสะอาดบริสุทธิ์เพราะอาศัยความเชื่อบุคคลที่จะเชื่อในคุณพระพุทธประธรรมประสงค์มั่นคงนั้น ไม่ใช่สติปัญญาธรรมดาจะต้องมีสติปัญญาได้ศึกษาฝึกฝนติเศษในธรรมคำสอนของพระองค์จึงจะเชื่อตามปกติแล้วความเชื่อของเรามีอยู่แต่ไม่มัน่นสิ่งใดที่เราไม่เห็นด้วยตนเองที่เรายังไม่รู้ด้วยตนเองยังไม่ได้สัมผัสด้วยตนเองเราก็สงสยัยเราจะเชื่อมั่นไม่ได้ ฉันได้ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านกล่าวดีแล้วว่าศีลวัดดีอย่างนั้นสมาธิดีอย่างนี้ถ้าหากว่าเราเพียงแต่ได้ยินข่าวเขาพูดหรือเห็นตามหนังสือความเชื่อมั่นในจิตในใจยังไม่มีถึงเชื่อแตเชื่อยังไม่เป็นกำลังเรียกว่าศรัธาธรรมดา เมื่อเราได้ลงมือปฏิบัติพิิจพิจนาตรวจตราให้ละเอียดด้วยเหตุโดยผลและจิตของเราได้สงบได้ความสุขได้ความอ่อนน้อกปรากฏขึ้นในจิตใจของเราเวรภัยความทุกข์ความวุ่นวายในจิตใจที่เคยมีเปลี่ยนแปลงไปและกายของเราก็รู้สึกว่ามีความปีติอิ่เอ,อิบอิม ไม่เหมือนแต่ก่อนจิตใจของเราตอนนีความผ่องแผ้วในจิตในใจนั่งก็มีความสุขไม่เหมือนแต่ก่อนนอนก็มีความสุขสารเราสังเกตเมื่อความสุขมันเกิดขึ้นจากการปฏิบัติเราก็เชื่อมั่นว่า ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงปฏิวไว้ดีแล้วสมควรที่เป็นสวา,ากขาตธรรมเพราะนำผู้ประพฤติปฏิบัติให้ได้มาซึ่งความสุขจิตแท้จริงเมื่อปรากฏชัดในจิตใจ,ใจของเราแล้วเราไม่ได้เชื่อโมงงายเพราะมันมีหลักฐานประกันยืนยันในตัวของเราที่เราได้ทดลองแล้ว ฮเปิดจากแล้วใครไม่เชื่อเราต้องเชื่อใครไม่อ่อนน้อมเราต้องอ่อนน้อมใครไม่ปฏิบัติเราต้องปฏิบัติเพราะเราเชื่อเหมือนกับเราไปพบยาโอสถเราก็เป็นโรคมาก่อนแล้วเมื่อเราได้ไปบริโภคยาเหล่านั้นโรคที่เคยมีทรมานมานานยาวนานเสนนาน หมดไปเบาบางไปเลือหายไปใครเล่าจะไม่เชื่อเมื่อโรคมันหายได้ด้วยการบริโภคบริโภคอย่างเช่นนั้นฉันใดก็ดีใครเล่าเมื่อปฏิบัติแล้จิตใจได้รับความสงบได้รับความสุขไม่มีเวรไม่มีภัยบังเกิดขึ้นในจิตใจของเราเราก็ต้องเชื่อแน่นอน เพราะความสุขมองเห็นไปจากไม่จิตในใจมีเฉพาะผู้ปฏิบัติเท่านั้นถ้าผู้ไม่ปฏิบัติเขาก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ไม่สามารถที่จะเห็นได้เมื่อก็รู้ไม่ได้เห็นไม่ได้ความเชื่อของเขามันก็ไม่มั่นคงเขาก็ไม่มีเวลาเวลาที่จะปฏิบัติเพราะเขาทุ่มเ,เทเชื่อไปในเรื่องอื่นเนะกว่า จะได้ความสุขยิ่งกว่าการประพฤติธรรมส่วนประพุริเจ้าและพระอริเจ้าทั้งหลายที่ท่านใดน้อมนึกระลึก่อมาประพฤติปฏิบัติจนปรากฏชัดในจิตใจโดยกลายเป็นจิตใจอันนั้มีสติมีปัญญาขึ้นมาเครื่องรู้เครื่องเห็นาเป็นธรรมปรากฏขึ้นในจิตใจอย่างมั่นคง เป็นพยานลักฐานในตัวของเราเองเมื่อจิตตั้งอยู่ในธรรมแล้วเป็นฐานอันมั่นคงไปที่ไหนธรรมเหล่านั้นก็เหมือนกนับเราติดตัวเราไปเราไปอยู่ที่ไหนกันโวยผลความสะดวกความสุขความเจริญให้เก่เรา เมื่อเป็นเช่นนี้เราทั้งหลายสมควรแล้วทำทำนั้นเป็นี่พึ่งของเรายัางประเสริฐเมื่อเราตรวจด,ดูให้ละเอียดถ้าหากว่ายังไม่เห็นยังไม่เข้าใจก็ดำเนินต่อไปอีกพระพุทธเจ้าไม่ได้บังคับให้เชื่อต้องให้เกิดปรากฏเห็นเชื่อได้โด,ย,ดยตนเองท่านไหเชื่อโดยการคาดคะเนท่านามาไมนเชื่อโดยตามตำราท่านไดเชื่อโดยว่าคบ อันนี้เป็นของเก่าแก่มากแต่ก่อดท่านไม่ให้เชื่อเลยผูกนั่นควรเชื่อว่าความคิดนั้นตรงกับความเห็นของเราเป็นต้นพระพุทธไม่ให้พระพุทธเจ้าพระอง์ไม่ให้เชื่อโดยปราศจากการพินิจพิจรารณา เริ่มมือปฏิบัติให้เกิดความรู้ความเห็นชัดขึ้นในจิตใจของเราได้เป็นความเชื่อเป็นสัจธรรมเป็นความจริงเป็นเชื่อที่ไม่ไร้ผลเมื่อเป็นเช่นนี้ขอให้เราทั้งหลายพยายามปฏิบัติเราปฏิบัติถึงไหนก็พยายามตรวจตรองให้เห็นความดีที่เกิดขึ้นเท่าที่เราทำได้ ไปตามระดับระดับนะเมื่อเราปฏิบัติน้ำไปแล้วก็ค่อยชำนาญขึ้นมาเหมือนกระเด็นพุ่งหัดเดินที่รกลุกขึ้นได้ก็เดินแล้ลุกได้แล้วก็ล้มล้มแล้ว,ลลวพยายามลุกขึ้นเอกเดินไปก้าวสองก้าวก็ล้มก็ลุกขึ้นเีกนานไปนา,นานไปก็วิ่งได้เราทำสมาธิที่รกก็เหมือนกัน ทีแรกมันก็เผลอบ้างเราก็พยายามประคับประคองบริกรรมภาวนาไปภาวนาไปจะลึกไปหลายหมหลายข้างชำนาญเข้ามาเราก็จิตใจของเราก็ค่อยเชื่อมค่อยสงบค่อยละเอียดค่อยเย็นไปตามลัดับเทแรกทางกายก็เจ็บนั่งไม่ได้เพราะไม่เคยนั่งสกับพื้นไม่เคยได้ฝพกเมื่อก่อน เราก็พยายามนั่งไปนั่งไปนานไปนานไป,นนไปก็นั่งได้นานเสลารก็นานไดน้เรียกว่าเราฝึกเมื่อฝึกแล้วมันมีประโยชน์แก่ตัวของเราเองเราสามารถที่จะยึดอันสิ่งที่เป็นสาระเป็นสารคือธรรมที่เราปฏิบัติเมื่อเราปฏิบัติได้ธรรมเหล่านั้นจะเป็นที่พึ่งของเราอย่างเปรสริฐ ในปัจจุบันและเบื้องหน้าไม่เฉพาะแต่เดี๋ยวนี้ติดตามเราไปด้วยถ้าเราถ้าฝึกไว้เป็นสมบัติของจิตใจแล้วสิ่งใดี่เราเขียนไว้ในใจมันลบไม่ได้มันลบยากเพราะฉะนั้นเราควรพยายาม ปฏิบัติเขียนไวให้ปรากฏชัดในใจในสิ่งที่เป็นประโยชน์แต่ไปเขียนในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ลบยากเหมือนกันเนี่ยบรรจุไวลบไม่ออกนละไม่มีใครลบได้เหมือนบุคคลที่ฝึกในทางที่ไม่ดีจนเป็นนิสัยละละไม่ได้ยอมทุ่มเทเวลาเวลา,วลาทุกอย่างเพื่อ เสนอสนอสิ а, pues ่งที่ชอบที่ตนชอบคือสิ่งที่ไม่ดีทางรู้รู้แล้วละไม่ได้แต่บางคนก็ยอมจนถึงชีวิตเพราะการติดในสิ่งที่ไม่ดีเลิกละไม่ได้ใครห้ามก็ไม่ฟังผิดน้องพ่อแม่ห้ามก็ไม่ฟังหาว่าเขาไม่วางดีกับตนเองน่นเป็นอย่างนั้นแหละเวลามันนอกไปในทางผิดแหละ มันประทับอยู่ในจิตใใจมันเก่ยากเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพยายามฝึกหัดนิสัยนอมไปในทางดีเรียกว่านิสัยปเิโยปุเรชาปเิโยนิสัยที่เราฝึกไว้แต่ก่อนแล้วก็ได้มาเป็นปัจจัยในทางดีในปัจจุบันนิสัยดีปัจจุบันก็เป็นปัจจัยเป็นนิสัย แต่ที่เราได้ทำไว้แล้วต่อไปอีกเหมือนกับเรามีความรู้ในปัจจุบันได้ใช้ความรู้ของเราทำกิจการงานอยู่สะดวกสบายเพราะอะไรเพราะนิสัยที่เราได้ฝึกได้เรียนมาแล้วได้ความรู้มาแล้วเราไปที่ไหนเราก็ไม่ต้องเด็กต้องหัมติดตามเราไปทุกแห่งทุกคนเรานอนก็นอนด้วยเรานั่งก็นั่งด้วย เราได้รับความสะดวกสบายนิ่งเรามาฝึกธรรมะอบรมซึ่งเป็นที่พึ่งอย่างประเสริฐด้วยจิตภาวนารักษาจิตใจของเราให้ตั้งอยู่ในธรรมคือสมาธิของเราเป็นกำลังอย่างประเสริฐนะไปที่ไหนเราก็จะได้พึ่งอันเป็นผลที่ได้จากสมาธิคือปัญญา ได้วิชาได้วิมมดเป็นเครื่องรักษาตนให้หลุดพน้นจากเวรจากภัยทั้งหลายทั้งปูงเพราะฉะนั้นเมื่อเราทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วถ้ากานกำหนดจดจำนําไปตรวจตรองภาวนาเมื่อมีศรัทธาเริ่มใสสตั้งใจปฏิบัติตามด้วยความไม่ประมาจจะได้ประสบพบเป็นความสุขความเจริญดังบรรยายมา ไปหยุดติจแ่เพียงตันนี้หลังจากฟังเทศแล้วมาฟังธรรมคือภาวนาฟังโดยใจของเราใจมันอยู่อย่างไรมันพูดอะไรให้ให้เรามันชวนเราไปไหนมันแสดงอะไรมากกวฟังโดยใจของเราเนี่ยเรียก็ฟังธรรม ใจสงบแล้วก็จะได้รู้จะได้เห็นใจไม่สงบแล้วก็จะได้รู้เราจะได้แต่งใจของเราให้ดีให้อยู่ในฐานัะมั่นคงให้สมควรใจเวลาคอยเลิกพร้อมกัน